มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นักศึกษาร่วมกิจกรรมค่ายลูกเสือ สั่งกักตัวทั้งหอค่ะ พบนักศึกษาร่วมกิจกรรมค่ายลูกเสือ ติดโควิด สิบเก้า วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ ได้ออกประกาศเรื่องมาตรการดำเนินการในสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ระบุนะคะว่า ตามที่ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ได้รับการแจ้งจากสาธารณสุขจังหวัดลำปางว่านักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ที่พักอาศัยอยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัยเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ในการรับหรือว่าแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า เบื้องต้นทราบว่ามีนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ายลูกเสือติดโควิด สิบเก้า แล้วหนึ่งราย และเป็นนักศึกษาที่พักอยู่ในหอพักของมหาวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยจึงมีคำสั่งให้นักศึกษาที่อาศัย ในหอพักของมหาวิทยาลัย แต่ว่าอยู่ภายในที่พักตามมาตรการ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม สองห้าหกสี่ เป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน ส่วนผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ายอบรมผู้กำกับลูกเสือเบื้องต้น ในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสี่ ขอให้พักอาศัยอยู่ในที่พักตามมาตรการ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่ สำหรับนักศึกษาที่มาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดนะคะ และพื้นที่ควบคุมสูงสุดให้ปฏิบัติตามประกาศของศูนย์ปฏิบัติการควบคุมมหาวิทยาลัยอย่างเข้มงวด โดยจะต้องกรอกแบบสำรวจการตรวจโควิด สิบเก้า เพื่อตรวจสอบและก็ป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มราชภัฏลำปางพบนักศึกษาติดโควิด สิบเก้า แล้วหนึ่งราย ประกาศให้นักศึกษาในหอพักกักตัว สิบสี่ วัน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ายลูกเสือกักตัวในที่พักถึงสิ้นปีนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ